เอาเลยครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม nutserx มีกิจกรรมมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับดีอย่างไรและคุ้มไหมก็ใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe หน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม Cabal Infinite Combo นะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาที่ร้าน Stera Go Plus ได้เลยนะครับเพราะว่าร้านเรานะครับจะแจก Wallet Point นะครับทุกๆโปรโมชั่นในการเติม 10%นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ 10 นะครับก็มีการอัปเดต patch มาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับในส่วนของโปรโมชั่น 10.10 นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีอะไรบ้างคุ้มไหมไปดูกันนะครับ
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท
โอเคนะครับสำหรับในส่วนของหน้าเว็บไซต์ Cabal Infinite Combo นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นเด็ดดีดิวพิเศษก็ประจำวันที่ 10 เดือน 10 นั่นเองนะครับอ่ะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยไปกันเร็วๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจ 100 นะครับหรือว่า 1,000 Wallet Point นั่นเอง ได้รับในส่วนของ gem เขียว 1,000 และ gem แดงอีก 50 นะครับของที่จะได้นะครับก็จะเป็น Platinum Wing 7 วัน และ Silver Wing นะครับ 1 วันนั่นเองนะครับรวมไปถึงได้ในส่วนของพวกถั่วต่างๆนะครับอย่างละ 7 วันนะครับคูณ 200%นะครับและก็นี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คต่อมาก็จะเป็นอยู่ที่ 100 Wallet Point เหมือนเดิมนะครับก็จะได้รับในส่วนของหินเจาะนั่นเองนะครับและก็ยังได้รับในส่วนของใบ Scroll Option Random นะครับและยังได้ในส่วนของ Safety Kit ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ100 บาท และถัดมานะครับก็จะเป็น 100 อยู่นะครับสามารถซื้อได้ทั้งหมด 10 ครั้งนะก็เอาง่ายนะครับทุกแพ็คอะแม่งราคา1,000นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเจาะเหมือนกันนะครับแล้วก็ใบ Random เช่นกัน และก็ในส่วนของ Safety Kit เหมือนกันนะครับในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสัตว์ขี่นั่นเองนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยพี่อยากจะจัดสัตว์ขี่นะก็ลองมาดูได้นะครับราคาอยู่ที่ 1,000 wallet point เนี่ยผมมองว่ามันแพงไปหน่อยเนี่ยเพราะว่าการสุ่มนะครับแม่งแบบ common นี่คือจบเลยนะฮะต้องเป็น rare ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดได้ rare เป็นแมงมุมนี่ผมก็ไม่เอานะผมอาจจะขายก็ได้ ก็ใครนะครับที่ยังไม่มี costume สัตว์ขี่นะครับก็ลองมาดูกิจกรรมนี้ก่อนได้นะครับสำหรับในส่วนของราคา 1,000 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมานะครับ Pet Lover นะครับราคา 1,000 เช่นกันนะครับก็จะมีประกอบไปด้วยนี่เลยนะครับสัตว์เลี้ยงตามนี้เลยถือว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็สำหรับผมแล้วนะผมมองว่าแพ็คนะครับที่คุ้มที่สุดเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นแพ็คแรกนะครับเพราะว่าซื้อได้ 1 ครั้งต่อ 1 ID นะครับราคาแค่ 100 บาทเท่านั้นเนาะก็ได้รับในส่วนของตัวนี้มาทำการฟาร์ม 7 วันฟรีๆเลยเนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะทำใครไม่ทำแล้วก็ในส่วนของสัตว์ขี่ costume เนี่ยก็แล้วแต่นะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับในราคา 1,000 ก็ถือว่าแอบแรงไปหน่อยนะครับอาจจะ 888 ก็ได้หรือว่าอาจจะแบบ 800 777 อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะโอเคกว่า แล้วก็ จำนวนคนในการเติมน่าจะเยอะกว่าด้วยนะครับส่วนตัวเราไม่ได้ว้าวอะไรกับสัตว์ขี่เพราะว่าผมเชื่อได้เลยว่าระดับ Epic หรือระดับ rare แม่งออกยากนะครับ และก็นี่เลยนะครับกล่องสุ่ม 10.10 เพชรเลเวอร์นะครับก็ถือว่าโอเคไหมก็โอเคนะแต่ผมมองว่ามันแพงไปหน่อยนะครับในราคา 1,000 บาทเพราะว่าถ้าตอนนี้นะครับเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงในตลาดนะครับราคาอยู่ที่ 100,000 Forge Gem หรือว่าประมาณสัก 200,000 Forge Gem ก็ราคาอยู่ที่ประมาณพันต้นๆหรือว่าประมาณสัก500นะครับถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงราคาต่ำกว่าแสนนะถือว่าคุ้มแต่ถ้าเกิด 200,000 ก็แพ็คนี้แหละคุ้มสุดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราเลือกสัตว์เลี้ยงไม่ได้นะครับสำหรับในส่วนของโปรโมชั่น 10.10 นั่นเองผมมองว่า คุ้มไหมว้าวไหมคุ้มนะครับแต่ไม่ว้าวมากเท่าไหร่สำหรับ 10.10 นั่นเองเนี่ยจะไปว้าวก็คือกิจกรรมการอัปเดต patch 10.10 มากกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการรีวิวโปรโมชั่น 10.10 เพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการอัปเดต patch และโปรโมชั่น 10.10 ครั้งนี้นะครับลองคอมเมนต์มาให้ผมอ่านหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเสนอในที่ประชุมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไงนะฮะหรือว่าแบบไม่เข้าใจหรือว่าในส่วนของแบบมันคาใจเนาะหรือว่าอยากจะด่าอยากจะบ่นก็บ่นเข้ามาเต็มที่เลยนะครับคนไหนแม่งที่ทำ EX สูงไปแล้วอะแม่งสบายเลยนะครับไอ้พวกที่งบน้อยหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับ EX มึงทำปวดหัวแน่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเซกต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย